เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นเหรียญที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบเป็นเหรียญที่หายากมีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมก็ลองหาดูนะคะ เราไปดูข้อมูลกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยแล้วนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกเช่นเคยในเรื่องของเหรียญสะสม ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยขอพูดถึงเหรียญสิบบาทที่ติดอันดับหนึ่งถึงสิบกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหายากติดอันดับที่เก้าของเหรียญที่หายากนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี เขาก็ซื้อขายกันถึงร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทเลยทีเดียว หนึ่งร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่ถึงแม้จะติดอันดับที่เก้านะคะ ติดอันดับที่เก้าก็เป็นเหรียญที่หายากจำนวนการผลิตของเหรียญนี้อยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะคะ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะคะ แต่ก็ติดอันดับที่เก้าของเหรียญหายากนะคะ ณ ปัจจุบันก็ถือว่าหายากแล้วนะคะ เป็นเหรียญที่มีใช้จ่ายหมุนเวียน เวลาเราไปจับจ่ายซื้อของก็ลองสังเกตดูเหรียญดูนะคะ หัน อ่า ดูด้านหลังของเหรียญว่า อ่า จะมีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหรือไม่ อ่า ขออภัยนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ วันที่ประกาศใช้ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่เลยนะคะ ก็เหรียญที่พี่จอยเอามาให้เพื่อนๆดูก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควร แต่ณปัจจุบันพี่จอยก็ถือว่าหาไม่ค่อยเจอแล้วนะคะ พี่จอยยังโชคดีที่อ่ายังได้เก็บไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ยังมีหมุนเวียนนะคะ เพื่อนๆอาจจะโชคดีนะคะ พบเจอเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็อาจจะเป็นได้นะคะ ราคาก็อย่างที่บอกนะคะ เขาประเมินกันไว้ ถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาท แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะคะ อ่า อาจจะ น่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมาก วงขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ แบบนี้เลยเป็นเหรียญที่หมุนเวียน ในปัจจุบันนะคะเพื่อนๆ อย่างที่บอกจำนวนการผลิตไม่มากแล้วก็ไม่น้อย นะคะ ก็อยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญแค่นั้นเองนะคะ พี่จอยก็มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ สำหรับ ช่องของพี่จอยไม่ได้รับซื้อเหรียญนะคะ มาบอกกล่าวมาบอกให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเหรียญไหนที่น่าสะสมเหรียญไหนที่มีราคาหรือว่า เหรียญไหนที่หายาก การสะสมก็คือการออม เราออมวันนี้มีกินมีใช้ในวันข้างหน้าออมวันนี้เพื่อให้ ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อที่จะต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญแบบนี้อนาคตข้างหน้าอาจจะมีราคาเป็นพันเป็นหมื่นก็อาจจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าก็เป็นเหรียญที่ติดอันดับนะคะ ณ ปัจจุบันก็ติดอันดับที่เก้าของเหรียญหายากนะคะ เพื่อนๆจ้าอย่าลืมนะคะ พบเจอเงินทอนพลิกดูด้านหลังดูนะคะ ว่าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหรือเปล่า ถ้าพบเจอแบบนี้เก็บได้เก็บเลยนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณทุกติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อยนะคะ พบเจอเงินทอน ลองดู ด้านหลังนะคะว่าจะเจอ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหรือไม่นะคะ ท่านอาจจะโชคดีที่จะได้เก็บเหรียญที่ติดอันดับนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้สวัสดีค่ะ